ค่ะวันนี้มาทั้งครอบครัวเลยมาร่วมไว้อาลัยพี่เมฆ <chuckles> เป็นมาเป็นไงบ้างคะ
ขาดไปคนนึงอะ <laughs> ครอบครัวนี้มีสี่ ก็ต้องบอกว่า เสียใจนะคะ เสียใจที่ วงการบันเทิงต้องสูญเสียเมฆไป แต่ก็รู้สึกว่าโล่งใจที่เมฆไม่ต้องทรมานแล้ว แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับภรรยาที่แสนประเสริฐของเมฆ แล้วก็ครอบครัวของเมฆมากๆ อยาก เมื่อกี้เจอเดินเข้ามาก็สิ่งแรกที่อยากทำคืออยากชื่นชมคุณเอ๋มากๆ ว่าเป็นผู้หญิงที่ สุดยอดจริงค่ะ
อืมพี่กวางได้พูดอะไรกับพี่เอ๋บ้างคะ
พี่บอกว่าพี่ชื่นชมน้องเอ๋มากๆที่รัก แล้วก็ดูแลเมฆได้ดีขนาดนี้ นับถือใจเขามากๆเลย เพราะโรคที่เมฆเป็นแบบนี้ถ้าไม่รักและไม่จริงใจจริงๆอ่ะ ไม่เป็นแบบน้องเอ๋นะคะ
อืม
แล้วก็ให้กำลังใจเขา เพราะว่าเขายังมีลูกอีกตั้ง3คนนะคะ ก็มีอะไรก็บอกพี่กวางยินดีที่จะช่วยค่ะ
ในส่วนของพี่กวางเองได้มีโอกาสได้เล่นละคร
ค่ะใช่
คู่กับพี่เมฆตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
พี่กวางเล่นเรื่องแม้เลือกเกิดได้ ตอนนั้นทางช่อง7แต่งงานใหม่ๆเลยเนาะพี่น็อตเนี่ย
อืมใช่ๆยังไม่มีลูกตอนนั้น
ก็เล่นคู่ กันเลยเป็นพระเอกนางเอกคู่กัน พี่กวางเล่นเป็นโสเภณีเรื่องนั้น แล้วก็เมฆมาเที่ยวซ่อง
อืม
<laughs> แล้วก็มารักกันนะคะ
อืม
ก็เมฆเป็นพระเอกที่น่ารักสุภาพ เขาก็เรียกพี่กวางนะคะ อ่อนกว่าพี่กวางนิดหน่อย ก็ประทับใจที่ได้ร่วมงานกัน เรียบร้อยสำหรับกวางนะเมฆเรียบร้อย แล้วก็ตั้งใจทำงาน แล้วก็เป็นคนที่ดูมีเอกลักษณ์อะค่ะ
อืม
เขาก็ไม่เหมือนใคร
อืม
ค่ะ
และก่อนหน้านี้พี่กวางได้มีการติดตามข่าวพี่เมฆมาบ้างไหมคะกับเรื่องอาการป่วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อติดตามตลอดค่ะ
อืม
ตลอด5ปีที่ผ่านมา ติดทราบตั้งแต่แรกที่รู้ว่าเมฆป่วย แล้วก็เอาใจช่วยตลอด
อืม
แล้ว ก็นั่นแหละก็เฝ้าดูเขามาตลอด จนเขาทรุด เขาดีขึ้น
เดี๋ยวดีเดี๋ยวทรุด
อะไรต่างๆ แล้วก็เรื่องราวของเขาทุกอย่าง เราก็คุยกันเนี่ยกับพี่น็อต บอกพี่น็อตกวางชื่นชมแฟนเมฆมาก
อืม
ชื่นชมเมฆด้วยที่เมฆสู้ขนาดนี้
อืม
เพราะว่าพี่น็อตเนี่ยก็เคยร่วมงานกับเมฆเนาะ
อืมคือหลายคนไม่รู้ว่าเรื่องแรกที่เมฆเล่นกับเรื่องแรกที่พี่เล่นน่ะเล่นด้วยกัน
เป็นพระเอกด้วยกันค่ะ
อา เรื่องฉุยฉายเมื่อปี35นะตอนนั้นเราก็เป็นเด็กใหม่ในวงการละครด้วยกัน
อืม
ก็รู้จักเราก็เจอกันเรื่อยมานะครับ แล้วก็มาเห็นเมฆเล่นหนังนางนาค
อืม
บางระจันอะไรเงี้ยก็ประสบความสำเร็จก็ดีใจกับเขานะครับ แล้วก็มาเจอเขาก่อนเขาล้มป่วยที่ร้านกาแฟครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับก็ตอนนั้นเขาก็ยังบ้าวิ่งอยู่บ้าออกกำลังกายเนี่ย <laughs> ก็ยังใส่ชุดวิ่งมาเลยมากินกาแฟก็ยังคุยกันแล้วก็หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ล้มป่วยลง
อืม
นะครับแล้วก็เราก็เลยติดตามเขาผ่านข่าวแล้วก็ เป็นกำลังใจให้เขานะครับแล้วก็ ก็ชื่นชมอย่างที่คุณกวางบอกชื่นชมภรรยาเขาที่สู้มากแล้วก็ตัวของเมฆเองที่สู้มากเลยอ่ะ
อืม
ใจอะเนาะ
คือใช่เป็นนักสู้จริงๆอ่ะ
ใจเขานี่เป็นนักสู้จริงๆทั้งครอบครัวเลย
แล้วก็รู้สึกเสียดายเพราะว่าเมฆก็เป็นพระเอกไทยที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งเราหาได้ยากในวงการนี้นะครับ
ต้องบอก
อืม วินาทีที่พี่กวางกับพี่น็อตทราบข่าวการจากไป
อ๋อ จริงๆ <laughs> พี่อยากจะบอกว่าวันที่เมฆจากไป ตอนคืนนั้นน่ะ
อืม
พี่นึกถึงเขา แต่ก็ตื่นมาพี่น้องบอกกวางเมฆเสียแล้วอ้าวเมื่อคืนกวางยังเซฟภาพเมฆกับกวางอยู่เลยแล้วก็นึกถึงเมฆอยู่เลยเอ้ยพี่น็อตหรือว่าเมฆก็นึกถึงกวาง
อืม
<laughs> ก็ยังพูดกับพี่น็อตบอกเอ๊ะทำไมเราถึงรู้สึกอยู่ดีก็คิดถึงเมฆขึ้นมาเมื่อคืนก็เล่าให้พี่น็อตฟังแล้วเปิด
อืม
Facebook เจอรูปเมฆ แล้วก็เซฟไว้มีรูปนี้ด้วยเราไม่มีเลยนะรูปเราคู่กับเมฆที่แบบเมฆเขาก็หล่อรูปเนี้ยแล้วเราก็ดีอะไรเงี้ยก็เซฟไว้แล้วกะว่า
อา
เดี๋ยวว่างๆจะโพสต์ว่าเราเคยเล่นละครด้วยกันเอาเช้ามาพี่น็อตบอกเมฆเสียโอ้โหก็รู้สึกว่า
อืม
ตอนเช้าพอเห็นข่าวก็ตกใจนะเพราะว่ายังเห็นเขาแบบเดี๋ยวเข้าๆออกๆโรงพยาบาลอะไรอยู่
จริง
อืม
เลยแล้วก็ล่าสุดก็เห็นเข้าโรงพยาบาลแล้วคิดว่าเดี๋ยวก็คงจะออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอเห็นข่าวก็ตกใจ
อืม
แต่ว่า พอทราบข่าวเนี้ยตกใจแต่เราก็รู้สึกว่า คนเราอ่ะวันหนึ่งก็ต้องจากไป
อืม
อืม
แล้วเมฆทรมานมาขนาดเนี้ย เมฆจะได้หลุดพ้นจากความทรมานอันนี้พี่พูดแบบคนปลงชีวิตนะคะ
อืม
ค่ะ
เราเสียดายแหละเราเสียใจแหละ แต่เราก็สิ่งที่เราทำได้จากนี้ไปก็คือเป็นกำลังใจให้กับ ภรรยาและครอบครัวของเขาต่างหาก เมฆน่าจะอยู่บนฟ้าน่าจะ
อืม
รู้สึกว่าไม่เจ็บไม่ทรมานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม วินาทีตอนที่พี่กวางจะเซฟรูปอะค่ะเหมือนเป็นการที่พี่เมฆมาบอกอะไรเราหรือเปล่าเพราะว่าพี่เอ๋บอกว่าหลังจากที่พี่เมฆเสียคือไปหาเพื่อนในวงการเยอะม
พี่ไม่รู้ จริงเหรอ
อ๋อ
าก
เอาจริงเหรอพี่ไม่รู้อะพี่ไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้ค่ะแต่ว่านี่เจอกับตัวก็คือแบบ
ใช่ ค่ะ อืม
อยู่ดีๆรูปเมฆเด้งขึ้นมา
เออ
จริงๆใน Facebook อะ
เออ
แล้วก็ นึกถึงเขาอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็รูปนี้ดีเนาะเมฆล้อหล่ออะไรอย่างเงี้ยรูปเราก็ดี
เออ
ก็ เซฟไว้
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะโพสต์
อา
คิดอย่างนี้เดี๋ยวหาเวลาแล้วจะโพสต์
อืม
ใน IG อะไรเงี้ยว่าเราเคยเล่นกับเมฆเรื่องนี้เอาจริงๆพอตื่นมาเจอหน้าพี่น้อยพี่น้อยบอกกวางเมฆเสียแล้วอ้าวก็ยังใช่ไหมยังพูดกับพี่เลยว่าอะไรกวางเพิ่งเห็นเมฆเด้งขึ้นมาเมื่อคืน
อืม อืม อืม
อืม
จริงๆแล้วเป็นเวลาแบบนั้นด้วย
อ๋อ
เป็นช่วงเวลาที่เขาเสียด้วยเราไปดูว่าเขาเสียตอนใกล้ๆเที่ยง
ก็เสียตอน เที่ยงคืนใช่ไหม
อาใช่ค่ะ
คืน นั่นก็คือพี่น็อตกับลูกหลับแล้วแล้วพี่กวางนั่งอยู่คนเดียว
อ๋อ
นั่งดู <coughs> คือจะเป็นคนที่มีแฟนคลับเข้ามาทักเยอะ
อืม
ก็คอยตอบคำถามคอยเข้าไปอ่าน
อืม
ตอนดึกๆที่ทุกคนหลับแล้วจะเป็นอย่างนั้นทุกวันถ้ามีเวลาถ้าไหวนะ นั่นแหละ ก็ตึ้งเมฆรูปเมฆเด้งขึ้นมาใน
อืม
ไม่รู้ใครเอาไปลงอะค่ะแล้วมันก็เราได้เห็นนะเอาเงี้ยก็แปลกดีค่ะแปลกจริง เลยรู้สึกว่า เมฆนึกถึงพี่ด้วยเหรออะไรเงี้ยตอนหมายถึงว่าตอนที่พี่น้องบอกเมฆเสียเนาะก็ยังแบบว่า เอ๊ะจิตเราสื่อถึงกันได้ด้วยเหรอเรื่องแบบนี้มีจริงเหรออะไรเงี้ยก็ถามกับตัวเองค่ะแล้วก็ตั้งใจว่ายังไงต้องมางาน
เออ อืม
ค่ะ
แล้วพี่กวางมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่เอ๋หรือครอบครัวพี่เมฆบ้างไหมคะ
ก็เมื่อกี้ได้พูดกับน้องเอ๋ไปหมดแล้วนะคะ
อืม
บอกว่า พี่กวางเนี่ยคุณพ่อพี่กวางก็เสียตอนพี่กวางเด็กๆแบบลูกน้องเอ๋แล้วคุณแม่ก็เลี้ยงลูกโดยลำพังเหมือนน้องเอ๋เหมือนกันแล้วของพี่คุณพ่อพี่อุบัติเหตุด้วยกระทันหัน
อืม
คุณแม่ที่เข้มแข็งเนี่ยจะสามารถที่จะประคับประคองครอบครัว แล้วก็สามารถที่ทำให้ลูกเนี่ยเติบโตมาประสบความสำเร็จได้ก็บอกน้องเอ๋ว่าพี่กวางเป็นกำลังใจให้ นะคะก็เอ๋เขาก็ขอบคุณอะไรเงี้ยก็บอกว่าติดตามมาตลอดมีอะไรก็บอกพี่ปรึกษาพี่กวางได้ค่ะ
อืมในฐานะพี่กวางเป็นนักแสดงพี่น็อตก็เป็นนักแสดงเหมือนกันเห็นแววหลานๆไหมคะเพราะว่าลูกพี่เมฆก็อยากเข้าวงการทั้งสองคนเลย
อ๋อหลานๆลูกพี่เมฆ ยังไม่เห็นชัดเลยอ่ะ
เออ
เออ
พี่ยังไม่ได้เห็นลูกเมฆชัดเลยค่ะ
อืม
ก็อันนี้ก็สุดแท้แต่เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ฟ้าลิขิตเนาะพี่ว่าการเป็นนักแสดงเนี่ย
อืม
มันประกอบด้วยหลายอย่างอะค่ะถ้าชอบก็อย่างหนึ่ง แล้วก็จะมีจังหวะที่ได้ทำไหม
อืม
แต่พี่คิดว่าสิ่งที่พี่ถ้าพี่เป็นพี่ของน้องเอ๋สิ่งที่พี่อยากให้ทำคืออยากให้ลูกตั้งใจเรียนหนังสือ
ให้เรียนให้ได้มากที่สุด
อืม
เรียนหนังสือให้ได้มากที่สุด ดีที่สุดค่ะ
อืม
ส่วนโอกาสในวงการบันเทิงถ้ามีคนให้เนี่ยก็ไม่เสียหายที่จะทำถ้าเขาชอบนะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
มองตรงกลางไหม
อ่ะมาแล้วนะคุณพรกับทางนี้มาแล้วนะ
พี่กวางค่ะ